สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุขคนครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกบ่องทุกบอลทุกแก่ทุกมุมทุกสาขาอาชีพครับ พี่น้องกำลังอยู่กับพอน้องตุ้ยไทยอีสานบ้านงัวบาครับ สวัสดีผู้ที่ไปให้วัฒนมา สวัสดีผู้ที่ไปหน้าวัฒนกลับครับ เจอกันอีกคลิปอีกรอบน้ำมาฝากพี่ต้นน้องอีกคือเก่าครับผม นะครับ มื่อนี้อยู่กับคลิปสอบบำรุงเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องก็เบิ่งครับ อ่านะครับ มื่อนี้พามาถอดมาลือเนาะพี่น้องเนาะ มาลือชุดคาด นะครับถอดหัวหมูนี่ครับ เพื่อสิเปลี่ยนในแผ่น แผ่นคาด เปลี่ยนลูกปืนนะ ถึงรถคันนี้แผ่นคาดมันบ่ทันเหมือนหรอกครับแต่ว่าลูกปืนนะครับลูกปืนข้างในนะลูกปืนคาดนะครับมันแตก ทำให้เกิดเสียงดังครับพี่น้องครับ นะครับสาเหตุเกิดจากนะครับ การ ใส่งานมาโดนแล้วนะครับลูกปืนอาจสิเก่า นะครับ อาจสิเสื่อมนะครับ ก็เลยเกิดการแตก นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เวลาขับรถพี่น้องครับขับรถมักเอาตีนข้างคาด ข้างไว้ตลอด ลูกปืนก็ต้องทำงานตลอดครับพอลูกปืนมันก็สิแลน อ่าแลนทำดูตลอดหมุนอยู่ตลอดมันครับ เฮ็ดให้มันเสื่อม เฮ็ดให้มันแตกได้ง่ายขึ้นพี่น้องครับ นี่ครับ ถอดเพลากลางตัวนี้ออกก่อน ครับ นี่ ตามไปด้วยเพลานี่ครับ เพลาเกียร์ฝัก หรือว่าเพลาปั๊มพี่น้องครับ ยกบ่ไหวพี่น้องครับเพราะต้องใส่ใส่ตัวซอย ใส่ตัวซอยนั่นก็คือต้องมีลอกครับ มีลอกหรือว่า แม่แรง นะครับเพื่อที่การยกพยุงตัวนี้ให้มันหลุดออกจากเบ้า ไฟวินนะครับพี่น้องครับ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ้ง ลองถอดกันไปเลย อืมนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก่อนที่ถอดก่อนที่ลือพี่น้องครับ ยกดำขึ้นต้องค้ำดำให้ดีที่สุดพี่น้องครับ ค้ำดำให้ดีที่สุดเป็นไปได้ค้ำกับตัวรถเองเลยบ่ต้องไปค้ำกับดินกับพื้นบ่ต้องเอาไม้มาค้ำพื้น แล้วก็ค้ำกระบะนั่นครับ บางที่พื้นสูดพื้นยังเฮ็ดให้เกิดกระบะหล่นลงมาได้ครับพี่น้อง อาจจะเกิดอันตรายได้พี่น้องครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับผมเนี่ย ก่อนที่ ก่อนที่ซ่อมตะละเทียนะครับก่อนที่ซ่อมตะละรอบให้ยกหัวครับ รถคันใดที่ยกหัวได้ยกก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัยเวลาเขาได้ขึ้นไปไปยืนอยู่จุดนี้เวลาไปซ่อมเวลาลำดำเนี่ยครับโลนลงมาเขาสามารถลบได้ครับ อ่านะ เพื่อความปลอดภัยของเขาเขาต้องเฮ็ดให้ดีพี่น้องครับ นี่คือล้อครับผม นี่คือรองที่เขาสิยกเกียร์ลงเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ใส่ล็อก ได้บ่ก็ใส่อย่างอื่นนะครับใส่เป็นแม่แรงจระเข้หรือว่าผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็สามารถเทได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมเนี่ยพอน้องตุ้ยสิใส่ล็อกครับตัวนี้ครับยกลงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับเวลา ถอดเนาะพี่น้องเนาะก็ดิถอดท่อนบนนี่ออกซะก่อน ถอดท่อนบน ถอดแท่นเกียร์แล้วก็จ้องค่อยสิเอาลอก นะครับเพื่อที่ย้อนลงไปเพื่อที่ถอด หน้าตาก็จะประมาณนี้พี่น้อง ครับ ตัวนี้แตกนี่พี่น้องที่ว่าไว้นี่นี่คือลูกปืน นี่นะที่ว่าไว้มันแตกมันแตก เป็นตัวตัวนี้แหละนี่ เท้าเหยียบคาด เหยียบคาดตัวนี้แหละครับตัวนี้สิแลนมา แลนมาหาหวีคาดนะครับ แลนมาหาหวีคาด ถ้าเขาเหยียบแซ่ไว้ตลอด หรือว่าเอาขาข้างคาดไว้ น้ำหนักขาอาจจะหนัก เฮ็ดให้ตัวนี้ทำงาน มันก็สิทำงานอยู่ตลอด ตลอดจนว่าจระบีนี่แห้งครับ พอแห้งปุ๊บก็เกิดการแตก นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยพี่น้องครับเปลี่ยนแล้วค่อยเอาขึ้นใส่ เรียบร้อยไป เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ารุดแล้วพี่น้อง รุดแล้วรุดแล้ว เขย่าหน่อยนึงอ่าออกง่ายอยู่หรอครับ ซุบ อ่าลงมาบัด แผ่นเป็นยังไงแผ่น นี่คือแผ่นครับ โอ้ แผ่นก็เหมือนเลยพี่น้องหมดพอดีเลย ฟังนี้เป็นไง ฟังนี้ก็เหมือนแล้วครับเนี่ย มันถึงเม็ดย่ำแล้ว ครับตัวนี้เป็นตัวย่ำหาเขาครับ ถ้ามันถึงมุดเล็กนี่แสดงว่าหมดแล้วครับ หมดแล้วถือโอกาสเปลี่ยนไปน้ำเลย ครับ ถึงฝืนใส่ไปนะครับไฟวิ่นเป็นรอยนะเป็นห้อยเป็นร่องเป็นร่องลึกนะครับเขาต้องได้ไปเกียร์ไฟวิ่นไหม นะ เนี่ย ต้องได้ไปเกียร์ไหม เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแผ่นไปน้ำ เปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์ตัวนี้ไปน้ำ ส่วนหวีก็ยังเป็นร่องเป็นร่องกับไม่ใช่ปัญหาครับพี่น้องครับ อ่าไม่ใช่ปัญหา พอใช้ได้อยู่ ครับ โอเค